เอาไว้เลยเด้ <laughs>
บวชข้างละกี่ร้อย
บ่ว่าซั่น <laughs> บ่เอาไว้เลยเด้บ่ ไผอยากบวชเณร มีบ่ มีจักคน เอาคุณ 1 2 3 4 1 2 3 4เอา 4พ่อแม่ว่าจังไดล่ะพ่อแม่ พ่อแม่ฮู้จักบ่ล่ะ บ่ทันฮู้จัก หรือว่ามา ฮู้จักว่าอยากบวชบ่นี่น่ะ <laughs> บ่ทันฮู้จัก ผู้อ้อมเขาไปบอกพ่อแม่เขาตัว เดี๋ยวเขาสิว่าลักเอาลูกเขา <laughs> บวชในโครงการพระเทพเลยก็ได้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่2บวชในโครงการพระเทพ ที่2 เมษายน แต่ไปบอกพ่อแม่เขาที่ บวชวัดสำราญโครงการพระเทพ ในวัดสำราญวัดจังหวัดเฮานี่ บ่แม่นวัดแสน วัดหลวงปู่ใหญ่เจ้าคุณติ แล้วไปบอก พ่อแม่เขา นอนก็นอนนอนเบิดนี่บ่
ใครจะนอนด้วยค่ะ
เด็กการตัวบาทนี่ พวกผู้ชายเอาหลังหนึ่งเลยพวกผู้หญิงก็เอาหลังหนึ่งตั้งหาก อยู่ผู้ละหลังเลยเด้อ อยู่ผู้ละหลังเลย <laughs> เป็นสองกลุ่ม พาเขาหาเก็บขยะเท่านั้นแหละสิมีหยัง ตอนอยู่เก็บขยะกวาดเก็บ
หลวงตาครับ
ถุง ฮะ
ขอย่างขึ้นเทือกเขาได้บ่ครับ
ได้
จะกลับลงมา
<laughs>
ยายไปนั่ง
ผู้ใหญ่ไปนำตัว ต้องมีผู้พาไป หอนยามเที่ยงก็พากันมาหากินข้าวอยู่นี่เด้อ ยามมื้อแลงทำวัดแล้วก็มากินข้าว เพิ่นน่ะเป็นตาอยู่อยู่นำอันหลวงตานี่ เนาะ <laughs> ไปพาเขาไปหาหม้องพักบัดนี้ ไป ตุนแล้วบ่ขนมตุนแล้วบ่นี่ ตุนหรือยังผู้ละกระสอบกระสอบหรือยัง ตุนแล้ว ไปบัดนี้ได้แล้วไป มื้อนี้เด้ซั่น ถามสิถามหยังเว้าหยัง หรือมันจะเสียกเมื่ออย่างเดียว
สิสร้างมาจักปีจ้า
3 ปี หากก็อยู่นี่ได้3 ปีหากก็สร้างปีเดียว <laughs> อยู่ตะกี้บ่สร้างอยู่หลักลี่อยู่ซื่อๆขี้คร้านเว้า เขาเอาอัน เนี่ยมาถ่ายแชร์ไปเรื่อยไปเรื่อยมันเลยได้เว้าซ้ำเอาไปเอามาหั่น สิเมื่อรถหยัง
มากับรถค่ะ
รถเนี่ยกระบะมากค่ะ
เอารถมาอยู่เนาะ
เจ้าค่ะ
คนกาฬสินธุ์ มีผู้ใดอยากมาอยู่ภาวนาบ่ หรือมาเบิ่งซื่อๆเยี่ยมหลาน
หลาน นั่งบ่ได้หรอกค่ะ นั่งตอนนี้ก็ตื่น
นั่งบ่ได้
ปวดขามันอยากมา ก็บ่เห็นอยากมาเองมา มันก็มีแต่หลานไปกวนให้ฟัง เป็นตาอยู่แท้เพิ่นว่า
ขอถามเป็นความรู้นะครับไอ้เรื่องศาลาที่เก็บการเสร็จไม่ถึงตัวเองอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
บ่ต้องเว้าดอก บวชเข้ามาก็จังเว้า <laughs> บวชบ่ทันได้ได้ดอก
นั่นถึงเวลาเนาะ
อยากได้ความรู้ก็ยังบอกอยู่ตัวให้ไปอ่านเอาในพระไตรปิฎก
คือเห็นได้ก็ได้ทุกอย่าง
อยู่ในหูดังใดมันก็จบคนน่ะ บ่มีหยังมากวิธีปฏิบัติ ส่วนมากมันหาไปทั่วทีป นี่ของผู้ใดแน่ซั่นนี่
เจ้าค่ะ
เนี่ย
ค่ะของหนูค่ะ
หมู่นี้เด้ซั่นบัดของหมู่นี้บ่
คนเขาคั่วว่าจะมี
มันก็สิแล้วเข้าครัวเบิดนั่นล่ะหมู่นี้ก็เลย หมู่นี้ก็จังสิได้แยกไว้มันเป็นอันใดเป็นอันใดหั่นแหละ ไปว่ามีหยังแล้วก็เมื่อตัว เนาะ
อ๋อ
<laughs>
บ่ได้ดอกกันหน่อย
ผู้ใดโอ้อิหยัง
นั่งแล้วก็ฟุ้งซ่าน
บ่ทันได้เป็นบ่นี่ บ่ทันเป็นบ่เฮ็ดบ่ทันเป็นบ่
เป็น
ว่าจะบ่ทันเคยฝึกบ่
ค่ะ
<laughs>
พี่สาวค่ะ
จะฝึกอุณาโลม
ค่ะ
อยากฝึกอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือว่ารู้จักยังไง
ยังไม่ได้จักค่ะอยากให้ฝึก
มาพี่เลยจ้ะ ผู้ขาก็อยาก
เอาซั่นฝึกซั่น มันบ่ได้ยากเด้ อย่างน้อยๆเฮาก็ได้อันคำแนะนำไว้แล้วเฮาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็ได้ เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเองต้องมอง เหลือบตาลงไปนี่ หายใจเข้า หายใจเวลาเฮาหายใจเข้าลึกๆนี่ ลมสิเย็นอยู่ในโพรงจมูกลมสิเย็นอยู่ในกระดูกอ่อน เลยรู้สึกว่าลมขึ้นบนข้างนี้แล้วสิมีความรู้สึกหนึ่งนึบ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 อยู่หม้องนี้ เป็นนิ่มๆเป็นนุ่มๆเป็นเสียวหรือว่าเป็นนึบๆก็ว่าไป แต่ว่าบ่ได้เกิดจากการคิดเฮาต้องบ่คิดหยังจักอย่าง มีแต่รู้ลมเข้า ออกรู้ลมเข้าออกแล้วมันสินึบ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 เอง บ่คิดมันจังเป็นเด้อ เอาเฮ็ดเลยบัด บ่ได้ให้หลับตาเด้อยายให้มือตาเด้อ เอามือลงง่ายๆสบายๆเอามือลง จังบ่เก่งบ่เพ่ง นั่นก็ฝึกน้ำรดเด้อ ไปหน้ามาบวช <laughs> เป็นหรือยัง มีความรู้สึกหรือยังมันนาทีเดียวหนึ่งเด้ อันเนิบๆอยู่กลางคิ้วเฮานี่หรือกลางหน้าผากเฮานี่ ยายเป็นบ่ มันเป็นง่ายๆเลยถ้าเฮาคิดนั่นจังบ่เป็นถ้าเฮาบ่คิดเป็นโลดนึบๆขึ้นโลดคราวเดียวหนึ่ง พวกนั้นเฮ็ดเป็นจักคนหรือบ่นั่น เฮ็ดเป็นอยู่บ่นั่น <laughs> เหลือบตาเบิ่งปลายอยู่หายใจเข้าลึกๆแต่เฮ็ดลมขึ้นบนพี่เด้บ่แม่นเอาบ่ต้องจะไปตามลม มันมีความรู้สึกเย็นขึ้นไปพี่แล้วมันสินึบนึบน่วงๆเองดอกง่ายๆ มีเป็นจักคนหรือยัง มีความรู้สึกนึบนึบนึบอยู่กลางคิ้วจักคนหรือยังนี่ นึงนวงก็ว่าไปเสียวๆก็ว่าไป ช้าๆก็ว่าไป ยายเป็นหรือยังยาย มีความรู้สึกจักหน่อยบ่ ระหว่างคิ้ว ระหว่างหน้าผาก ยายน่ะเป็นหรือยังน่ะ บ่มี <laughs> มันพากันคิดอยู่หั่นบ่
ปวดขา
มันบ่ได้เกี่ยวกับปวดขา
นั่งบ่ได้
ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นแล้วนะเฮาไปนั่งไปนอนอยู่แบบใดก็ได้ทั้งเบิดทั้งอยู่เรือนเฮานั่น ยืนเดินนั่งนอนได้เบิดขอให้จับจุดมันได้เถอะนา ถ้าจับจุดได้แล้วนอนเฮ็ดอยู่ก็ได้ นั่งเก้าอี้โซฟาได้เบิด บ่ได้เกี่ยวกับท่าดอก เพราะว่าเฮารักษา สติสติคือรู้ลมเข้าออกสติคือรู้สึกตัว สติคืออยู่กับปัจจุบันบ่คิดถึงผู้นั้นผู้นี้ ภพก็เกิดบ่ได้มันก็ระงับ ความเร่าร้อนกังวลทางใจเฮานั่นตั่ว เป็นตาเป็นบ่ยาย คือบ่ดิ จักหน่อยบ่ รู้สึกจักหน่อยบ่ เอาเว้าดู มีอยู่บ่ บ่ <laughs> นี่เด้เป็นบ่ เป็นบ่ แต่เฮาคิดมันบ่เป็นเด้ มันสิเป็นความรู้สึกนึบนึบนึบอยู่นี่บางทีก็คือเขาเอาปลายนิ้วแตะบางๆแตะบางๆเห็นไหม เห็นบ่ มันน่าสิเป็นอยู่หน้าเพราะมัน น่วงๆนั่นน่ะ หรือเพิ่นสิบ่เข้าใจความรู้สึกนั้น มีรู้สึกจักหน่อยอยู่บ่ เออนั่นแหละก็นั่นแหละถูกแล้ว เออ อันนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละที่ว่าอยู่นี่อยู่นี่นั่นแหละ มันสิเป็นความรู้สึกคือจังเอาปลายมือแตะคือจังแตะขนเฮานี่นึงเด้ ลักษณะนั่นแหละนั่นแหละความรู้สึกน่วงๆนิ่มๆก็ว่าไป เออถูกแล้วอันนี้เป็นอยู่บ่บาดนี้ เออไป
ย่างไปเบิ่งพาเพิ่นย่างไปเบิ่งกบหญ้า
เออไปทางก็เลย
มันจะมีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
แม่น มันเป็นจุดนึบๆๆอยู่นี่ก็แม่น
หายใจเข้าแล้วมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตุ๊บๆบ่ ก็ถูกเบิดมันเป็นภาษาเฮาเว้า ที่จริงเป็นอันเดียวกันนั่นแหละบางคนก็ว่าน่วงๆบางคนก็ว่าตุ๊บๆบางคนก็ตึบๆบางคนก็เป็นต้นๆนะเออก็อันนั้นแหละนั่นแหละมันเป็นงงๆเจ้านั่นแหละ
ค่ะ
ถูกแล้วไปเฮ็ดบัดนี้ นอนเฮ็ดก็ได้เด้อ อยู่กับตัวเองนั่นแหละ ถูกแล้ว เพียงแต่เฮาบ่เข้าใจมันซื่อๆบ่เข้าใจความรู้สึกมันซื่อๆก็มันก็แปลกแต่ต้นบ่เคยมีความรู้สึกแบบนี้จักเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
พอแต่เหลือบตาหายใจเข้าออกก็ฮู้โลด นั่นแหละ ถูกแล้วเอาไปฝึกต่อบัดนี้
ค่ะ
เออ ฝึกโลดถ้าอยากรวย <laughs> ฝึกเอาเด้อ
แต่ว่าบางครั้งก็เป็นแน่นๆด้วยค่ะหลวงพ่อ
บ่จังไปสนใจตัวแน่นสนใจตัวฟีบเดี๋ยวมันก็หายเองเพราะว่าเฮาไปคิดไปจ่อมันบ่หายเด้มันเฮ็ดให้เฮาเซาเฮ็ดเลยพุ่นตัว
ค่ะแม่นค่ะมันจะแน่น
นั่นแล้วข้างแน่นเก่าๆอีกก็ไปคิดจ่อมัน แต่เฮาบ่สนใจเสยที่เฮาอยู่สิ
ค่ะค่ะ
มันเซาเอาเองแล้วก็เป็นแนวใหม่เรื่อยแนวใหม่เรื่อยมันเฮ็ดให้เฮาเซา
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละความที่มันเป็นนั่นเป็นนี่นั่นน่ะ
ค่ะ
มันเฮ็ดให้เฮาเลิกให้เฮาย้าน
ค่ะสาธุค่ะเดี๋ยว กำค่ะ
พวกนี้เด้ เอามาฝึกใหม่หมู่นี้พวกอ้วนๆนี่ <laughs> มีแต่ผู้อุดมสมบูรณ์เลย
ผมเคยจั่งซี้นะหลวงพ่อ
เออ
เคยนอน
แล้วกำหนดลมนั่นล่ะคือหลวงพ่อว่า แล้วก็ที่มันคือสิไปเลยแหม ก็เลยย้านสิเฮ็ด
นั่นแล้วมันบ่ปล่อยไปเลยมันบ่ตายดอกส่วนมากมันจะย้าน เวลามันสิเข้ากันน่ะ เดี๋ยวเป็นลักษณะนั้นเขาสิเอิ้นเข้าฌาน
แต่
มันวิววูบนั่นแหละเฮาเลยตกใจ
โตผมรู้ สึกโตอยู่เด้คือว่า บอกให้เจ้าของตื่นตื่นเด้อผมก็เลยตื่น ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดย้านไหลไป
โอ้โหไหลไปโลดแต่มันไหลไปแนวนั้นไหลไปเป็นพรหมพุ่นทังที <laughs> มันบ่เป็นหยังเด้ล่ะนะมันหลอกเฮาเศร้ามันหลอกเฮาย้านว่า ความรู้สึกลักษณะนั้นน่ะ
แล้วผมเคยเห็นแสงเทียนแต่บ่เห็นปลายเทียน บ่เห็นปลายแสงเทียนนะครับ
เห็นแต่พอแสงมันบ่เห็นใสมันบ่เห็น
เห็น
ลำเทียนแม่นบ่
ลำเทียนเห็นครับ
เออ
แต่บ่เห็นปลายเปลวเทียน บ่ทันได้ฮอดปลายเปลวเทียนผมออกมาก่อน
บ่ทันได้ร่วมซ้ำตัวน่ะ <laughs> มันออกก่อน
ย้าน
จะ
ย้าน
นี่แหละตัวที่คนนั่นบ่เฮ็ดต่อเนื่องได้
ย้านหลุดอีหลีเดะ
ถ้ามีความคิดเข้าไปหาเหตุผลปุ๊บมันสิย้านโลด
ครับ
ส่วนมากสิลงไปทางย้านไปก็ไปเถอะย้านตายย้านบ้า
ครับ
ย้านกลับมาบ่ได้
ย้านกลับมาบ่ได้ย้านเจ้าของบ้าย้านเจ้าของ
<laughs>
ไปทางอื่นนะ
นั่นแหละครับมีความคิดเข้าไปแทรกหาเหตุผลปุ๊บ ความคิดตัวนี้แหละจิตตสังขารตัวนี้แหละมันหลอกให้เฮาเซาเฮ็ดเด่น
ครับ
หลอกเฮาเซาเฮ็ดเฮาสิหา เฮ็ดแนวใดก็อยากย้านเป็นคือเก่า ย้านขึ้นมาบ่ได้ ย้านสารพัดย้านแล้วแต่มันสิให้เหตุผลไปที่
พอตอนผมบวชผมเคยไปเว้ากับหลวงพี่อยู่ผู้หนึ่งเลาอยู่ทางโขงอิหยังเกาะโขงบึงโขงหลงไหมครับ
หลง
เลาก็แนะนำจั่งซี้ล่ะบอกว่าเฮ็ดกำหนดลม ผมก็เลยลองเฮ็ดแล้วไปพ้อจั่งซี้ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ด ย้านที่สิเฮ็ด
บัดนี้เฮ็ดใหม่ได้อบาดนี้มื่นตาเฮ็ด
ครับ
ให้มื่นตาเฮ็ดคือหลวงพ่อสอนนี่มันจังบ่ย้าน
ครับ
แล้วก็ให้โสโลด มันบ่ตายดอก
แล้วบัดทีนี้ว่า ผมก็เลยถามว่าเอ้าผมนั่งพับเพียบโดนผมปวดขา เราสิเฮ็ดจั่งใดได้เราก็นอนได้คือกันเราก็กำหนดเวลาเราเฮ็ดหยังสำบายเราเอาพิงไว้ก็ได้
คือได้เบิด
นอนกำหนดก็ได้
ได้เบิดทุกท่าบ่ได้เกี่ยวกับท่าเกี่ยวกับสติคือลมเข้าออก แล้วก็บ่ต้องไปคิดถึงเรื่องอัน อาการวูบๆวาบๆอิหยังบ่ต้องสนใจเลย
ครับ
เฮาจะเอาตัวนี้ ลมเข้าออกลมเข้าออกเท่านี้ก็พอ
ผมเคยเบิ่งไอ้คลิปหลวงพ่ออยู่ว่า ที่ว่าแรกๆนี่สิมีแสง ในตาเรา
เออ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่
นั่นแล้ว
ผมก็เป็นคือกันเดะ แต่ผมก็พยายามที่จะบ่มืนตาเบิ่ง
บัดนี้หลวงพ่อเลยให้เปลี่ยนมือตาเบิ่งมันคิดมาก
ครับ
มันสิมีจริงบ่นั่นน่ะนั่นแหละ ส่วนมากหาเฮาหลับตามันสิมีแนวหลอกแนวหลายอย่าง ทางเที่ยก็แสงมาไปไกลวูบ ตกใจหลบจังซี่ก็มีเด้
ครับ
บางทีเป็นคือควันยาสูบแต่เฮาเฮ็ดปากอ่อมๆกลมๆออก พุ่งพุ่งพุ่งมืนตาเบิ่งบัดนี้ว่ากูมืนตาเฮ็ดแมงโลดหน้าวะ <laughs> มันอิหยังกระดอแท้นะนั่นแหละจังว่าเฮ็ด หลายๆแบบหลายๆอย่างให้พิสูจน์
แต่เด็กน้อยซุมื้อบ่ทันได้บอกเขาอะล่ะ
เด็กน้อยหมู่นี่ก็ฝึกโลด หันหน้าเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเร็วนี่อ่านเบิ่งต้องมองนี่เอาเบิ่งต้องมองนี่เบิ่งต้องมองเจ้าของเด้อ
น่ะมองปลายจมูกตัวเองเด้
นั่นน่ะอีนั่นมันเฮ็ด แนมลง แนมนี่อันนั้นก็ก้มหน้าลงจักหน่อยแนมนี่ก็แนมนี่ปลายดังของนี่ แล้วหายใจเข้า ยาวๆเฮ็ดขึ้นลมเข้ามาทางเฮ็ดลมเข้าในหูดังเฮาขึ้นมาพี่เด้อ หายใจเข้ายาวๆหายใจออกแล้วหายใจเข้ายาวๆหายใจออกเดี๋ยวก็เป็น
นี่ครับหลวงพ่อ
นี่อีนี่เฮ็ดเข้าเดียวก็เป็น นั่นสินึบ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 อยู่นี่เด้อ มันสิเป็นนึบนึบ เอาเฮ็ด
สิคือง่วงนอนบ่หลวงพ่อ
บ่ได้เป็นคือง่วงเด้ มันซื่นก็ยังแต่ว่ามันเป็นนึบนึบโลด
นึกจังซี่
เป็นคือจังเฮาเอาปลายนิ้วมือนี่แตะแตะนิ่มๆแตะบางๆนะ เป็นแล้วว่า มันเป็นง่ายๆเด็กๆน้อยมันบ่ได้รู้จักหยังมันบ่คิดหยังจักว่าล่ะ
ครับ
มันเบิ่งแล้วมันน่วงๆเข้าโลดเด้นึบๆๆๆเข้าโลด เด็กน้อยบ่ได้คิดหยังเด้ พวกเฮาที่มันคิดหา <laughs> มันง่ายๆเด้นั่นแหละมันสิมีอุปนิสัยไว้ มันก็เฮ็ดเป็นเวลามันย่างไปย่างเล่นกันนำทางก้มก้มก้มเบิ่งปลายจมูกปุ๊บมันก็ขึ้นตึ๊บโลดเด้ล่ะ บ่คิดมันขึ้นโลด เป็นวิธีหยุดคิดเพื่อว่าให้ ส่งจิตออกนอกก็ส่งจิตออกนอกมันก็ล่ะไปเห็นนั่นไปเห็นนี่ก็อย่าไปคิดนำมันแม้นี่ก็เลยว่าเอาความรู้สึกไว้นี่ ลมนี่ สติคือรู้ลมเข้าออกสัพพยะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเอาอยู่ตัวนี้ไอ้จุแค่นี้ ส่วนมากเฮาสิเห็นแสงอันนั้นปุ๊บเฮาอยากตกใจเฮาอยากจะคิดไปนำแสงจะคิดไปนำอันกระพริบกระพริบอยู่จังซี่ก็มีตั้งแต่เป็นไฟเปิดอยู่นี่ เปิดลงมานี่ก็มี บัดนี้เลยว่าให้พากันเปลี่ยนท่าแหน่มืนตาเฮ็ด มืนตาเฮ็ดนั่งเก้าอี้นั่งโซฟานั่งได้เบิดบ่ได้เกี่ยวกับตาเด้อ นั่งทะเนิงกับนั่นกับนี่นั่งอยู่อูอยู่เปลแม้กระทั่งนอน นอนนี่เฮ็ดไปจนหลับเลย แต่เฮานึบๆไปแล้วนี่ หลับคราวเดียว
ผมเคยอยู่เที่ยหนึ่งหลับไป ตื่นขึ้นมาก็มานั่งคิดเอ้าเฮาคือหลับได้ เฮา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ บัดให้ฝึก
อ๋อ
เอาจุดนี้เด้อบัด เหลือบตาลงไปเบิ่งเลยเฮ็ดให้มันเป็นอยู่นี่โลดเหลือบตาลงไปเบิ่งปลายดังเจ้าของนี่ หายใจเข้า ความรู้สึกลมสิเข้าในโพรงจมูกเฮานี่ความรู้สึกว่าลมนี่สิเย็นไปในอันกระดูกอ่อนทางในเฮาสิ ลมสิขึ้นบนแล้วสิมีความรู้สึกนึบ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 เอง เฮ็ดคราวเดียว นี่เป็นแล้วบัดนี้ หรือว่าเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดดอก
<laughs> นั่นเห็นบ่เห็นบ่ แน่มันง่ายๆนึงเด็กๆน้อยน่ะ อีนี่มันเฮ็ดเล่นๆซื่อๆมันเฮ็ดจังซี่ซื่อมันก็เป็น <laughs> เฮ็ดตาสักลงเบิ่งดังมันซื่อก็เป็นเด้ อะไรเฮ็ดส่ำนั้นแหละ
หลวงพ่อผมมากราบลา
เออเอาหั่น
เดี๋ยว ผมถวายปัจจัยนะครับ
นี่ในกองเข่าใส่กองเข่าเลย เอาไปฝึกเด้อ
ครับ ไปเฮ็ดงานก่อน
แล้วก็เมื่อตาเฮ็ดเด้ออย่าไปหลับตาเฮ็ดโลดถ้าหลับตามันสิมีแนวมาเฮ็ดให้เฮาตื่นเฮาย้านเอง
ครับ
เมื่อตาเฮ็ดโลด
เดี๋ยวผมว่าผมสิมาอีกอยู่
เอาไปซั่น